อันนี้ก็เรียกว่าห้าเสือกก ห้าเสือกกอก ผมสมมุติ เขาขึ้นมาเพราะว่า ในคดีน้องชมพู่เนี่ยมันไม่มีใครนอกหมู่บ้านที่จะน่าสงสัยครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบว่ามันเป็นเรื่องเกิดกับเด็กน้อย แรงจูงใจ จะให้ชาวบ้านคนอื่นมาเกี่ยวข้องกับเด็กไม่มี นะครับ ก็จะดูที่ว่าแรงจูงใจใดที่จะทำให้น้องเขา เป็นเหยื่อในเรื่องนี้เนี่ย บอกเลยว่ามันดูยากมาก ต้องดูเรื่องที่เกิดจากน้องเสียแล้วครับเราจะดูจากพฤติกรรมของบุคคลที่เกิดจากน้องเสียแล้วเป็นหลัก เมื่อมันดูยากเราก็ดูว่าใครได้ผลประโยชน์ การตายของน้องเป็นประโยชน์กับใครบ้าง ผมดูแล้วไม่เป็นประโยชน์ต่อลุงพลป้าแตนเท่านั้นครับ นอกนั้นมันก็มีคนได้ประโยชน์ แบบแปลกๆนะครับ หรือ ประโยชน์ จากการเสียของน้องไปเนี่ย ลุงพลป้าแตนเท่านั้นครับไม่ได้ประโยชน์ มันแปลกกลายเป็นว่าคนไม่ได้ประโยชน์เลยกลับกลายเป็นคน เป็นผู้ต้องสงสัยก่อน คนไม่ได้ประโยชน์เลยกลายเป็น ถูกจับ คนไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องนี้เลยกลายเป็นถูกฟ้อง หมายความว่า เมื่อเราดูจากการไม่ได้ประโยชน์แต่ทำไมมันเป็นไปตามลำดับ นะครับ คำนี้ เราก็เคยพูดกันแล้วว่า ประโยชน์ มันกลายเป็นแรงจูงใจได้ ประโยชน์คือแรงจูงใจ กับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งมาจาก เขาเรียกว่าเอ้ยไม่ใช่ แรงจูงใจมีสองแบบครับหนึ่งผู้ตายนั้นน่ะทำให้ผู้ บางคนได้ประโยชน์ เช่นมันหลายคดีครับ ตายมาแล้วค่อยมาพบว่าการตายของคนนั้นเนี่ย มันมีการทำ เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ย ทำประกัน หลายคนมาจับได้เรื่องประกันนะครับเพราะว่าคนตายมีประกันให้กับคนหนึ่ง พอไล่ไปไล่มาก็ถือว่าฆ่าเอาประกันก็มี นั่นคือได้ประโยชน์ จากการฆ่า แต่อีกอันหนึ่งเป็นแรงจูงใจอีกถ้าแรงจูงใจมีหลายแบบครับแรงจูงใจอันเกิดจาก มีทั้งคุณและโทษแรงจูงใจนะฮะอย่างที่ท่านทนายว่าไว้3หลักแรงจูงใจ แต่ที่เราเคยได้ยินเวลามีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ มันมี2แบบนะทราบสาเหตุแต่ไม่รู้ว่าใครทำ เช่นถูกยิง บางครั้งสภาพเหมือนเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่พอมีการชันสูตร บางครั้งเราเห็นว่า มันเหมือนมีตายก่อนเกิดอุบัติเหตุเป็นต้น ถ้าเราดูในหนังมันจะมีเรื่องนี้บ่อยก็คือตายแล้วเอาไปทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือตายแล้วค่อยเอาไปผูกคอตายเงี้ย เขาพิสูจน์ได้นะครับ ระยะเวลาการตาย นะครับ แต่ถ้าตายมาจากรู้ว่าเกิดจากอะไรทำให้ตายเช่นถูกยิงถูกแทง นะอันนี้ก็จะแต่ว่าไม่รู้ว่าใครทำเนี่ยอันนี้มันก็จะต้องสืบจากศพอย่างเดียว ต้องหาอุปกรณ์ทำให้ตายให้ได้ เราจะได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่พยายามงมมีแหล่งน้ำเพราะว่ามันรู้ว่าถูกยิงกับถูกแทงถ้ามีแหล่งน้ำใกล้ๆเนี่ย เชื่อว่าผู้ร้ายอาจจะทิ้ง วัตถุพยานนี้ก็ต้องหาให้เจอถ้าไม่เจอก็ต้องพยายามหาให้ได้ นะครับ เหมือนน้องแตงโม รู้แต่ว่าจมน้ำ แต่พอลอยขึ้นมาต้องดูตามร่างกายว่ามีบาดแผลหรือไม่ ก็มีบาดแผล การที่ปิดหน้าไม่ให้ภาพเห็นสู่สาธารณะ กลายเป็นปัญหาครับเพราะว่าอ้างว่าจะทำให้คนเห็นหน้าที่ไม่สวยของน้อง แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเห็นไหมครับ บางคนไปเห็นแล้วเพิ่งมาพูดเช่น ดูหน้ามีปูดมีนั่นมีนี่ทำไมไม่ถ่ายให้เห็นไปพร้อมกันก็จะได้มีคนสังเกตช่วย กลายเป็นว่าไม่ให้ดูกลัวไม่สวยแต่ในที่สุดเพิ่งมาพูดว่าหน้าถูกฟันไม่มีฟันหักหน้าปูดหน้าบวมเอ้า นี่คือ เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำต่อไป ถ้าเห็นศพก็คือปล่อยถ้าคุณไปถ่ายก็ให้เห็นไปเลย เผื่อมีคนที่เขาเห็นแล้วเขาสังเกตได้ไว อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยต้องมาลื้อใหม่ต้องมาพูดใหม่เช่นคุณบินหรือเอกพันธ์เนี่ยเพิ่งมาพูด เพราะว่า อาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าคุณบินหรือเอกพันธ์ไม่มาพูดเรื่องหน้าเรื่องศพไม่มีฟัน กลายเป็นว่าต้องไปไล่ดูพนักงานสอบสวนอีก เรียกพนักงานสอบสวนมาว่ามีแผลอย่างนั้นเวลา ชันสูตรไหมเห็นไหมครับมันมีปัญหาไปหมดเลย นะครับ สืบจากศพเท่านั้นฮะ ล่าสุดพอมันมีเรื่องอะไรแปลกๆมามันเริ่มมี ข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆจนต้องอายัดศพแล้ว อายัดศพ ไม่มีการเผา อีกเลยตอนนี้ ไม่มีกำหนด อายัดศพไม่มีกำหนด เพื่อจะไปหารายละเอียดต่อนี่คือประโยชน์ของการยังไม่เผา ดังนั้นร่างที่ไร้วิญญาณ อันเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของผู้เสียชีวิตเนี่ยสำคัญที่สุดถ้ายังไม่รู้อะไรเลย ถ้ายังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ต้องเก็บไว้ เป็นตัวอย่าง ขนาดตาพูดเมื่อวานเรื่องการเผาเสื้อผ้ายังถูกลบคลิปเลยครับ นั่นคืออะไรกลัวอะไรจึงถูกลบให้ลบคลิปอ่ะ ก็มันมีเรื่องเผาเสื้อผ้าไง นี่ตัวอย่างครับอย่าไปคิดเองเออเองคนตายโอ้ยกลัวคนจะเห็นหน้าที่ไม่สวยของน้องเขา เขาจะหา หลักฐานที่เกิดขึ้น ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติใครเขา จะดูเขาก็จะอาจจะมี ข้อสังเกตอย่าลืมนะครับว่า ตำรวจโซเชียลเยอะมาก ตำรวจโซเชียลเยอะมากปิดเลยลูกปิดเลย ตำรวจโซเชียลเยอะมาก ตอนนี้ เรื่องอะไรเกิดขึ้นฆาตกรรมใดๆเหมือนจะเป็นฆาตกรรมใดๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยตำรวจ นั่งเฉยๆก็ได้ครับ เพราะจะมีแต่ตำรวจโซเชียลนักสืบสวนโซเชียลเต็มหมดเลย นะครับไม่ต้องห่วง คุณแค่อ่ะ ได้แล้วอ่ะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ พูดแล้วเสียดายครับ เพราะว่า เจ้าภาพ รีบเผาเกินไป รีบเผาเกินเหตุ คุณจะอ้างอะไรไม่ได้ครับตราบใดที่ยังไม่ระบุว่า ใครเป็นคนกระทำยังไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรจับฆาตกรไม่ได้เขายังไม่สารภาพอะไรเลย จะรีบเผาไปทำแมวอะไร เผาแล้วมันได้อะไรอ่ะ เผาแล้ว ไม่ได้หลักฐานต่อ มันก็เหลือแต่การคาดเดากันต่อ แทนที่จะมีตัวหลักวัตถุพยานตัวหลักก็คือ ร่างไร้วิญญาณ เมื่อไม่มีแล้วมันก็จะหายากขึ้นไปเรื่อยๆทำไมจึงอยากให้หายากอ่ะ อยากถามว่าทำไมจึงอยากให้หายาก แค่ตาพูด เผาเสื้อผ้าไว้ถูกลบคลิปนะ ยังมีทะลึ่งมาเขียน ว่าตาพูดแล้วทำให้ลุงพลซวยแล้วมันซวยตรงไหน ถ้าซวยเขาจะลบคลิปทำไมครับ ถ้าเรื่องไปถึงลุงพลเขาจะลบคลิปทำไม เลอะเทอะไปเลยนะครับ นะดังนั้นหลักฐานเนี่ยสำคัญนะฮะ สำคัญ เพราะว่ารีบล้างศพ จำเป็นต้องรีบล้างศพใช่ไหม กลัวอะไรบางอย่างจนต้องรีบล้างศพ พอล้างศพแล้วจะมากล่าวหาใครต่อให้กล่าวหาคนอื่นก็ได้ครับ ก็ไม่มี นิติวิทยาศาสตร์ เลย ทำลายล้างนิติวิทยาศาสตร์ ไม่มี แม้แต่ใครก็ไม่ตรวจไม่เจอ ดังนั้นก็ลุงพลหลักฐาน DNA ลายมือจึงไม่มีในศพ ของจำเลยใดๆจะกล่าวหาใครก็ไม่มีประจักษ์พยานครับ มันเป็นเหมือนจงใจให้เกิดขึ้นแบบนี้ ถ้าธรรมชาติที่เกิดการฆาตกรรมจะไม่เป็นแบบนี้ นะครับไม่เป็นแบบนี้ นะฮะ อันนี้คือตัวอย่าง ของ เงื่อนงำ อันมีมากมายในคดีนี้ครับ นะครับเงื่อนงำอันมีมากมายในคดีนี้เนาะนะครับ ยังจะพยายามให้เป็นลุงพลเราก็พยายามคิดแล้วครับว่าถ้าลุงพลเป็นนะจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าลุงพลทำ มันจะต้องมีประจักษ์พยาน ถ้าลุงพลทำจะต้องมีประจักษ์พยาน ไอ้ที่อ้างว่าเห็นลุงพลอุ้มอุ้มอุ้มไป อุ้มทิพย์ เพราะถ้าเห็นลุงพลอุ้มมันต้องมี DNA ลุงพลเต็มร่างน้อง ถูกต้องไหม ลุงพลอุ้มยังไงครับ อุ้มไม่ติดเนื้อต้องตัวได้ไหม เอาอะไรอุ้มอ่ะเอาอะไรห่อ เอาอะไรห่อ เอาถุงมือเหรอ ถุงมือทำไมไม่มีว่ามีถุงมือลุงพล ทำไมไม่มีแหวนลุงพลไม่มีถุงมือลุงพลไม่มีอะไรลุงพลเลย ไหนบอกลุงพลอุ้ม อุ้มทำไมไม่มีร่องรอยลายมือไม่มี DNA บอกว่าลุงพลอุ้มแล้วก็ไปยัดกอไผ่ในกอไผ่ก็ไม่มีวัตถุพยานไหนสื่อว่าเป็นลุงพล นะครับ สวัสดีครับคุณแม่มณีครับนะสวัสดีครับ แอดมินที่น่ารักทั้งหมดนะครับคุณแสงจันทร์ครับคุณศักดิกาเนาะ นะครับ เห็นไหมครับว่าทำยังไงก็ไม่ใช่ลุงพล อุ้มทิพย์ลุงพลอุ้มทิพย์เดินไปในป่า แค่เดินไปในป่าก็เกิน7 นาทีแล้วครับ ถ้าเห็นลุงพลอุ้มกลับไม่มีอะไรสื่อไปถึงลุงพลเลยสักเรื่องนอกจากคำพูดของนกแสกว่าอุ้ม แต่ DNA ถ้าอุ้ม DNA มีฮะเหงื่อใครมีครับ เหงื่อติดในเสื้อผ้าก็ดันเผาเสื้อผ้าอีก คือไม่อยากให้เป็นลุงพลน่ะ ไม่อยากให้เป็นลุงพลใช่ไหม ก็สรุปก็คือทำลาย การอุ้มเนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะลุงพลไม่สามารถที่จะ วางแผนขนาดว่าฉันจะต้องมีอะไรอุ้ม เพราะลุงพลเพิ่งมาอาบน้ำจะไปรับพระ มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมอะไรแล้วครับ ไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมอะไรไม่มีเวลาที่จะไปเตรียมซื้อ น้ำยาล้างศพน้ำเกลือไม่มีเวลาที่จะไปหาถุงมือแล้วครับ ถ้าหาอย่างนั้น ให้เวลาไปเลย7 ชั่วโมง7 ชั่วโมง นะครับ ให้เวลาไปเลย7 ชั่วโมง นะครับ ทำลายไม่ให้มีลายมือกันเองมากเกินไป จนไม่มี นิติวิทยาศาสตร์ค้างคาในตัวน้องเลย นะครับ ไม่มีอะไรนิติวิทยาศาสตร์ค้างคาในตัวน้องเลย นะครับ นี่คือความจริง นะ ดังนั้นต่อให้คุณจะมาพูดนี่ขนาดพูดเพื่อให้เห็นว่าเกี่ยวกับร่างน้องนะครับ เราไม่พูดไทม์ไลน์แล้วเราพูดเบื่อแล้ว เรามาเจาะจงในแต่ละจุดที่พยายามที่จะเป็นให้เป็นลุงพลเนี่ยมันก็ไม่มี นะครับ เมื่อมันไม่มีเขาจึงพยายามคิดว่า ไหนมันมีทางไหนอีกจะคิดว่า น้องไปตายอยู่ในนั้นแล้วไม่มีลายมือ ไม่มีลายมือแสดงว่าไม่มีคนสัมผัสเด็ก นั่นคือทางไปของความคิดที่ถูกต้อง หมายความว่าถ้าน้องไปตายจริงๆแต่ไม่มีนิติวิทยาศาสตร์ถึงใคร ลุงพลก็ไม่มีและของใครก็ไม่มี เขาก็เลยคิดได้อย่างเดียวว่าเอ๊ะมีอย่างเดียวทั้งนั้นน่ะก็คือน้องขึ้นไปตายเองไม่มีใครจับต้องเลย ทางคิดมันเป็นอย่างนั้น แต่พอเราเห็นว่ามันมีการล้างทำลาย หลักฐานมากกว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นก็มีอย่างเดียวครับ คือมีคณะบุคคล เป็นคนจัดฉากศพนี้ เพราะว่า น้องไม่สามารถขึ้นไปสูงขนาดนั้นได้ นั่นแหละครับใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ นั่นคือคำถาม ต่อมา7 คน 7 คนมีธรรมชาติของเขาก็คือ อยู่บน สวนอยู่ในสวนเนี่ย7 คน 7 คนนั้นเนี่ย มี2 คนที่ไม่เกี่ยว อยู่คนละ คือคนนอก บ้าน คนนอกบ้าน หรือคนครอบครัวอื่นไม่เกี่ยวกันแต่เป็นเพื่อนกันไปด้วย5 คน 5 คนที่ไปนั่นน่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ จะรู้ อาจจะรู้ทีหลังแต่ว่าวันนั้นเขาไปทำภารกิจ นะตา ยาย ป้าแตน ลุงพล แล้วก็แม่น้อง5 คนเนี่ย ถือว่าโอเครอด มันมีอีก5 คนครับ เขาเรียกว่า5 เสือกก ที่ไม่วันนั้นไม่ได้ไป วัด GPS นั่นแหละครับ คือ5 เสือ 5 เสือ ที่มันมี มันมีกำหนดเวลาของเขาที่มัน หลายคนไม่มั่นใจว่า ทำไมต้องมีกำหนดเวลาไปอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยเช่น มีการจะไปวัด GPS ทำไมกำหนดเวลาของคุณจึงไปขอชาวบ้านไถนา ไปไถนาไม่เป็นไรครับทำไมถึงโกหก ที่อยู่ โกหกที่อยู่ทำไมอ่ะนี่คือพิรุธ ถ้า พี่ดอนไม่บอกว่าเห็นคุณกลางถนน แล้วก็ถ้านกแสกไม่บอกว่าเห็นคุณมาตามหาน้องเนี่ย คุณคงสนิทมากเลยคุณจะโกหกสนิทมากว่าคุณอยู่นาจนถึง 10:22 น.กำลังจะดีแล้วอ่ะ กำลังจะฉีกตัวเองออกไปจาก เวลาที่น้องหายได้แล้วอ่ะ ก็เลยมาติดแงก แต่ก็ไม่มีใครสงสัยคุณต่อนะประหลาดมาก ประหลาด คนคนนี้นี่ประหลาดมากครับ ถ้าผมวัดเนี่ย คนคนนี้ประหลาด ประหลาดอันดับหนึ่ง แค่จะไป ไถนาทำไมต้องโกหก โกหกที่อยู่ พอเขาจับได้ ก็ค่อยพูดเฉลยมา แต่ก็ยังไม่ชัดเจนต่อ นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ นะครับมาต่ออีกช่องนี้นะครับโอ้ขอบคุณมากครับ116ท่านครับโอ้โหนะครับถือว่าเยอะมากครับนะฮะ ถือว่าเยอะมาก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ118ท่านถ้ากดแชร์ กดเก้าอี้สัก50คนเนี่ยก็โอเคนะครับ ต่อมาครับ ผมก็งง2คนนี้ใน5เสือครับ ทำไมต้อง ไปกันเอง2คน เพื่อยืนยันที่อยู่กันและกัน โดยที่ หลายคนยังไม่เชื่อในคำที่เขาเขียนมาให้เราเชื่อ มันควรจะมีหลักฐานมากกว่านี้ แต่ก็อย่างที่ทราบครับ มีการยกประโยชน์ให้หมดเลย คนไปไถนาก็ยกประโยชน์ให้เลย ไม่อยากรู้ต่อคนไปซื้อแมวก็ยกประโยชน์ให้เลย จบ ยกประโยชน์คือไม่หาต่อ ไม่จับพิรุธต่อไง ผมพิรุธไงครับคุณเคยไปซื้อแมวหน้าแหลมกี่ครั้งตั้งแต่ทำธุรกิจมา แล้วน้าผู้หญิงคนนี้เคยไปร่วมเดินทางกับคุณกี่ครั้ง แค่นั้นเองง่ายๆเพียงแต่ว่ายกประโยชน์ให้ก็เลยไม่มีใครหาต่อว่าไปจริงหรือไม่จริง คนสองคนนี้ ผมให้ความน่ามีพิรุธสงสัยเป็นอันดับสอง ส่วน อีกสองคนที่ไปตัดหญ้า อันนี้ถือว่า ตามข้อมูลที่เขาอ้างอิงเนี่ยเป็นคนอยู่ในที่เกิดเหตุใกล้ชิดที่สุด รองลงมาจากผู้เป็นพี่ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าบ้าน แทบจะติดกัน แล้วมีการอ้างจากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง ท่านช่องจาพนม ที่เขาไล่ยาวเล่นเป็น ฉากว่า มีพยานบุคคลเห็นว่าสองผัวเมียเนี่ย เพิ่งออกไปนา ตอน 8:50 มันเป็นช่วงแสดงว่าที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นช่วงวิกฤตของเด็กหาย เป็นช่วงวิกฤตของเด็กหายเพราะว่า ป้าแตงโมบอกว่า เห็นพี่เดินวนแล้วก็มาถามหาน้องเนี่ย แล้วเดินวนไปวนมาจนเขาถามว่าหาอะไร พี่จึงบอกว่าหาน้อง หาน้องไม่เจอ รู้ตัวว่าน้องหายตั้งแต่ 8:35 น.นะครับ คือไม่ได้หลับแล้ว ไม่ได้หลับจริง 8:35 น.แต่